ผมเป็นเพื่อนเขา ผมก็มีสิทธิ์เป็นห่วงแล้วก็ปกป้องเขาไง
งั้นถ้าคุณห้ามไม่ให้ผมยุ่งกับคุณเมธินี ผมยุ่งกับคุณแววพันธ์ จะได้ไหมล่ะครับ
คุณเอาผู้หญิงมาพูดแบบนี้ ยังมีความเป็นผู้ชายอยู่อีกเหรอ
แล้วคนที่มีผู้หญิงของตัวเองอยู่แล้ว แต่ยังไปเที่ยวยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ เขาเรียกว่าอะไร
ยิ่งผมได้ยินคุณพูด ก็ยิ่งเห็นถึงทัศนคติของคุณว่ามันต่ำขนาดไหน ผู้ชายกับผู้หญิงคบกันมันต้องมีแต่เรื่องแบบนั้นเหรอ <laughs> แต่อย่างว่านะ ไม่ว่าผมจะพูดอะไรออกไปอ่ะ มันคงจะทำให้ความคิดต่ำๆของคุณมันสูงขึ้นไม่ได้หรอก นี่ รีบรับเงินไปซะ เรื่องนี้มันจะได้จบๆ